มากินข้าวกัน
ร้านพ่อครัวน้อยสวัสดีค่ะลูกค้าเชิญนั่งก่อนนะคะ วันนี้ลูกค้าจะทานอะไรดีคะ
มีเมนูแนะนำอะไรบ้างคะ
ขออนุญาตแนะนำเมนูจากทางร้านนะคะ
ครับ
ค่ะทางร้านจะมีเมนูแนะนำจะเป็นกะเพราถาดโบราณเป็นสุกี้โบราณแล้วก็ผัดไทยนะคะลูกค้า
กะเพราถาดโบราณนี่มันเป็นกะเพรายังไงคะ
ค่ะกะเพราถาดโบราณจากทางร้านเราจะเป็นกะเพราที่เสิร์ฟมาด้วยกระทะร้อนนะคะลูกค้า อาจจะเป็นกะเพราผัดหอมกลิ่นกระทะ
เป็นกะเพราถาดที่แบบเป็นถาดมาแล้วมีควันลุกขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะเป็นกระทะร้อนนะคะเสิร์ฟมาพร้อมกับไข่ออนเซ็นค่ะ และทางร้านจะมีโปรโมชั่น cashback 20% นะคะลูกค้าสมัครง่ายๆค่ะเพียงลูกค้าฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะครั้งแรกลูกค้าชำระเต็มค่ะเงินคืนจะผูกกับเบอร์โทรศัพท์นำใช้ในวันถัดไปนะคะ
อ๋อดีไม่เป็นไร อ๋อดีจังเลยครับ
ค่ะหรือว่าลูกค้าสามารถสั่งผ่านบีฟ QR code ที่โต๊ะ VIP ได้เลยนะคะ
อ๋ออันนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะเพียงลูกค้าสามารถเข้าไปที่ไลน์แล้วก็สแกนเลือกเมนูได้เลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนะคะลูกค้ากดไปที่ลิงก์ได้เลยค่ะ ค่ะกดที่บริษัทพ่อครัวน้อยนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะลูกค้าสามารถเลือกเมนูได้เลยค่ะจะเป็นโปรกะเพราหมูสับหรือว่าเป็นผัดไทยสุกี้โบราณค่ะ
เอาโปกะเพราหมูสับก็ได้ครับ
ค่ะตรงนี้นะคะเป็นโปรกะเพราหมูสับค่ะโปรกะเพราหมูสับจะมีเป็นเซตนะคะมีเซตน้ำซุปแล้วก็น้ำสมุนไพร1ขวดค่ะ
อ๋อมีให้เลือกความเผ็ดด้วยนะครับ
ค่ะ มีเลือกความเผ็ดด้วยค่ะลูกค้าสามารถเลือกความเผ็ดได้ค่ะเอาเผ็ดเท่าไหร่คะ
เป็น50ก็ได้ครับ
โอเคค่ะ หรือว่าลูกค้าสามารถเลือกท็อปปิ้งได้เลยค่ะจะมีท็อปปิ้งเป็นเนื้อเป็นหมูชิ้นอะไรลูกค้าสนใจเลือกไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะกินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
โอเคค่ะ และจะมีเครื่องดื่มด้วยค่ะลูกค้าสามารถเพิ่มไข่ดาวด้วยแล้วก็มีเลือกท็อปปิ้งเครื่องดื่มด้วยค่ะลูกค้าสนใจไหมคะ
ครับ อ๋องั้นเอากะเพรามาก่อนแล้วกันครับ
โอเคค่ะงั้นลูกค้าเพิ่มลงไปที่รถเข็นนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ลูกค้าเลือก รีวิวรถเข็นค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้ค่ะ กดสั่งออเดอร์ค่ะ ค่ะรบกวนลูกค้าใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะ โอเคค่ะกดต่อไปได้เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวรอ OTP สักครู่นะคะเดี๋ยวจะมีข้อความเข้ามาค่ะ
อ๋อ 93043
ค่ะ OTP 6 ตัวค่ะคุณลูกค้าใส่เลยค่ะ โอเคค่ะเสร็จดูออเดอร์ได้เลยค่ะ
อ๋อสะดวกจังเลยค่ะ
ค่ะที่ชำระเงินเลยค่ะ ค่ะลูกค้า จะชำระผ่านออนไลน์หรือว่าที่หน้าเคาน์เตอร์คะ
อ๋อ เคาน์เตอร์ดีกว่าครับ
เอาค่ะกดที่ชำระเงินที่เคาน์เตอร์นะคะ
ครับ
แล้วก็กดต่อไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้ารอออเดอร์สักครู่นะคะ
โอเค น้องสั่งออเดอร์เพิ่มครับ
ได้ค่ะลูกค้าจะสั่งเมนูอะไรเพิ่มคะ
อ่าผัดไทยมีไหมครับ
มีค่ะ
แล้วอันนี้เราต้องได้สแกนเพิ่มไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูกดสั่งเพิ่มรายการที่หน้าเคาน์เตอร์ให้นะคะ ลูกค้าจะเพิ่มเป็นเมนูอะไรดีคะ
เอาเป็นผัดไทยดีกว่าครับผัดไทยหมูกรอบมีไหมครับ
อ๋อได้ค่ะรบกวนรอสักครู่นะคะเดี๋ยวทางร้านทำให้ค่ะ แคชเชียร์เข้ามาที
ครับ
่
ก็วันนี้
รายการของลูกค้าได้เลยนะคะแล้วก็กด แก้ไขคำสั่งซื้อค่ะ แล้วก็เพิ่มเมนูที่ลูกค้าสั่งได้เลยนะคะจะเป็นผัดไทยค่ะ ผัดไทยหมูกรอบแล้วก็กดเพิ่มได้เลยค่ะ ค่ะแล้วก็กดบันทึกนะคะ แล้วก็เวลาลูกค้าเช็คบิลนะคะเข้าไปที่รายการของลูกค้าค่ะ กดที่เช็คเอาท์นะคะ ค่ะแล้วก็เลือกวิธีชำระเลยค่ะลูกค้าจ่ายเงินสดหรือว่าเงินโอนก็ กดไปเลยค่ะ ลูกค้าชำระด้วยเงินสดนะคะเราก็ คลิกตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ปริ้นใบเสร็จนะคะ
น้องคะแล้ว20%นี่คืออะไรคะ
อ๋อ 20%นี่ก็คือโปรโมชั่นจากทางร้านนะคะคุณลูกค้าเป็นโปรโมชั่น cashback 20% ค่ะ
แล้วมันต้องใช้ยังไงบ้างคะ
ค่ะลูกค้าฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะครั้งแรกลูกค้าชำระเต็มค่ะเงินคืนจะผูกกับเบอร์โทรศัพท์นำใช้ในวันถัดไปนะคะ
นะครับแล้วก็เสร็จเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ